สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแชร์วิธีการเพิ่มสินค้านะคะลงในตะกร้าของ TikTok นะคะ ตัวนี้คือจะทำใน กรณีที่ เรามีผู้ติดตาม 1,000 คนนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเป็น บัญชีของ TikTok ทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ทำ บัญชี TikTok Shop นะคะ ก็สามารถเพิ่มสินค้าได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะยกตัวอย่างก็คือปกติก็จะเป็น บัญชีทั่วไปเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือ ผู้ติดตามก็คือเกิน 1,000 คนนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากขายสินค้าโดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้าหรือว่าที่เขาเรียกว่านายหน้า TikTok นะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ เพียงแค่ เราอาจจะไปหารูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอเนี่ยมาใส่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพิ่มสินค้าเข้าไปก่อนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเราที่เราเข้ามาหน้าแรกนะคะ ทีนี้มันจะมีแถบด้านบนใช่ไหม อันนี้คือเป็นแถบวิดีโอนะคะ แล้วก็มีแถบที่2ที่เป็นรูปตะกร้านะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะ มาเลือกที่เข้าสู่นะคะ ซึ่ง เมนูรูปตะกร้าเนี้ยมันจะขึ้นมาตอนที่ เรามีผู้ติดตามก็คือ 1,000 คนขึ้นไปนะคะ อันนี้คือสำหรับบัญชีที่ เราเล่นกันทั่วไปนะคะ ไม่ใช่การสมัครของ TikTok Shop นะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นสำหรับ คนที่ขายสินค้าอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือ จะยกตัวอย่างก็คือจะเป็น ปกติก็คือจะอัพวิดีโออัพคลิปทั่วไปนะคะ หรือว่าใครอยากที่จะเพิ่มรายได้ก็สามารถทำตามได้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาที่แถบที่เป็นตะกร้านะคะ แล้วเราก็กดที่เข้าสู่นะคะ อันนี้สำหรับคนที่ สมัคร เปิดบัญชีแล้วนะคะ สมมุติว่ามี รูปตะกร้าแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีการเพิ่มสินค้านะคะ ก็มาดูทีนี้เราเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะมีตรงเครื่องมือตรงนี้นะคะ มีตลาดสินค้า มีการจัดการค่าคอมมิชชั่นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือทำเล่นๆไปนะคะ ก็คือไม่ได้ทำเป็นประจำทุกวันก็คือลองทำดูนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะมีค่าคอมขึ้นมาให้นะคะ ก็ประมาณ 87 บาทนะคะ ซึ่งถ้าใครที่มีเวลาเนี่ยก็สามารถทำได้ ถ้าทำเป็นประจำทุกวันเนี่ยก็สามารถเป็นรายได้อีกทางหนึ่งได้เลยนะคะ สำหรับวิธีการเพิ่ม สินค้านะคะ ก็มาที่เครื่องหมายบวกนะคะ ตรงเครื่องมือนะคะ ก็คือตลาดสินค้านะคะ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น เมนูแรกนั่นแหละนะคะ เมื่อเราเข้ามาที่ตลาดสินค้ามันก็จะมี แถบเมนูด้านบนก็คือมีเมนูที่ขายดีนะคะเราก็สามารถกดเข้าไปดูว่าช่วงนี้เขา ขายอะไรกันบ้างนะคะที่เป็นสินค้าขายดีนะคะก็จะเป็น จำพวกแมสอะไรแบบนี้นะคะถ้าเราเข้ามาในนี้นะคะก็สามารถกดเพิ่มสินค้าเข้าไปได้เลยนะคะตรง สีเทานี่คือกดเข้าไปแล้วนะคะเราก็สามารถเลือกได้นะก็จะอย่างเช่นตัวเนี้ยกางเกงเราก็กดเพิ่มได้เลยอย่างเช่นตัวนี้นะคะ กดเพิ่มเข้าไปสินค้ามันก็จะไปอยู่ในตะกร้าของเรานะคะ เดี๋ยวลองไปดู เนี่ยก็ สินค้ามันก็จะเข้ามาในตะกร้าแบบนี้นะคะมันก็จะมีราคาเข้าไปนะ ทีนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราเข้ามาที่ตลาดสินค้านะคะมันจะมีแถบให้เลือกว่า ขายดีขายดีอันดับสูงสุดในตอนนี้มีอะไรบ้างเราก็สามารถเลือกได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะค้นหา อย่างเช่น สินค้าที่เราต้องการที่จะขายสมมติตัวนี้นะคะก็คือสอนแต่งภาพแต่งรูปทั่วไปนะคะอาจจะ ค้นหาเราอยากจะขายปากกาสไตลัสหรือว่าปากกาทัชสกรีนแบบนี้เราก็พิมพ์เข้าไปได้นะคะพวกปากกา iPad ปากกาอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างนะสมมติว่าเราหาสินค้าที่มันเข้ากันกับคลิปของเรานะคะ อย่างเช่นตัวนี้ปากกานะ ก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะคะมันจะมีหลายแบบเลยให้เราเลือกวิธีการเลือกนะคะก็ ดูรีวิวสินค้าด้วยว่าเขาขายได้เท่าไหร่แล้วก็ เป็นค่าเปอร์เซ็นต์นายหน้าของเราเนี่ย จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อย่างเช่นเดี๋ยวจะยกตัวอย่างอันแรกนะก็คือเป็นปากกาทัชสกรีนซึ่งราคา129 บาทนะคะเราก็จะได้รับ 11% สมมติว่าเรายังไม่ได้กดเพิ่มนะเรากดเข้าไปดูนะคะว่าเขาให้เรากี่เปอร์เซ็นต์สำหรับสินค้าตัวนี้นะคะก็ ราคาขายอยู่ประมาณ129 บาทเนี่ยเขาให้อัตราค่านายหน้าเรา 9% ก็ประมาณ 11 บาทถ้าสมมติว่า มีคนสั่งซื้อ1คนนะคะ1ชิ้นเราก็จะได้ประมาณ 11 บาท.61 นะมันก็จะเข้าไปในคำสั่ง สั่งซื้อแล้วก็จะรอให้เขามีการจ่ายเงินโอนเงินให้กับตอนที่ สินค้าไปถึงที่บ้านเขาเนี่ยแล้วเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นเข้ามาในระบบแล้วเราก็สามารถถอนต่อไปได้นะคะแต่ว่าตัวเนี้ยก็คือยังไม่ถอนเดี๋ยวจะลองถ้าสมมติว่าถึง100แล้วก็จะลองถอนแต่ว่าปกติก็คือเขาให้ถอน10 บาทขึ้นไปหรือว่าประมาณเนี้ยนะคะไม่แน่ใจนะก็คือยังไม่ลองถอนดูนะคะสมมุติว่าเราอยากจะขายสินค้า ตัวเนี้ยนะคะเราก็กดเพิ่ม มันก็จะเหมือนการเพิ่มเข้าไปในตะกร้าเหมือนวิธีแรกนะคะ แต่ว่าตัวนี้คือเราเข้ามาดูรายละเอียดก็คืออาจจะมาดูรีวิวว่าลูกค้ารีวิวว่ายังไงร้านนี้นะคะ ถ้าสมมติว่ารีวิวโอเคเราก็สามารถกดเพิ่มเข้าไปในตะกร้าของเราได้นะคะ มันก็จะมีสินค้าประเภทเดียวกันเยอะเลยนะคะ ก็ดูรีวิวนะคะว่าเขาขายได้กี่ชิ้นแล้วนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ก็กดเพิ่มเข้าไป อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเพิ่มสินค้าเข้าไปในตะกร้านะคะ เราลองไปดูของเราเพิ่มเข้ามาเนี่ย มันก็จะอยู่ในตะกร้าตัวนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะมีอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าสมมติว่าเราเข้ามาแล้วทีนี้นะคะ เราอยากได้สินค้าเอาไปรีวิว ซึ่งมันจะมีแบบประเภทหนึ่งนะที่เดี๋ยวเราเข้ามาในปากกาทัชสกรีนนะ ก็จะมีแบบตัวอย่างฟรีเห็นไหมคะ แถบด้านบนมันจะมีการกรองแล้วก็ตัวอย่างฟรี ถ้าเราคลิกตัวอย่างฟรีเข้าไปก็คือ มันจะขึ้นร้านค้าที่เกี่ยวกับปากกาทัชสกรีนเนี่ย ที่เขาจะให้ตัวอย่างเรามาฟรีก็คืออาจจะให้หรือไม่ให้ก็ได้นะคะ มี2แบบนะ ไม่ใช่ว่าเราจะกดขอฟรีได้ตลอดนะคะ เขาจะพิจารณาจากอันแรกก็คือมันช่องของเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสินค้าของเขาไหมนะคะ แล้วก็ดูเกี่ยวกับคลิปที่เราอัปโหลดเกี่ยวกับผู้ติดตามแบบนี้นะคะว่าเขาจะส่งมาเนี่ยแล้วเราจะรีวิวให้เขาไหมแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะคิดอยู่นะ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะกดฟรีแล้วก็จะได้เลยนะคะ แล้วก็ลองเลือกสินค้าที่มันเข้ากันกับตัวเรานะ เกี่ยวกับคลิปที่เราลงไปนะคะอย่างเช่นแบบเนี้ย สมมุติว่าช่องตัวนี้นะคะ ก็ของพี่ชาตัวนี้ก็คือจะเกี่ยวกับการวาดรูป เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูนะคะว่าเขามีเงื่อนไขอะไรนะคะตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราตัวนี้ตัวอย่างฟรีเขาบอกว่าเหลือ 10 ชิ้น ซึ่งมีผู้ขอ 12 รายนะคะก็สามารถกดขอได้เลยนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการหาสินค้าฟรีนะคะ เพื่อมารีวิวนะคะ ว่าจะต้องมีขั้นตอนยังไงในการรับสินค้าฟรีเข้ามานะคะ ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขของแต่ละชิ้นนะคะ แต่ละสินค้าต่างกันไปนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ วิธีการเพิ่มสินค้าเข้าไปในตะกร้าร้านค้าใน TikTok หรือว่านายหน้า TikTok ของเรา ซึ่งใครที่เล่น TikTok อยู่เป็นประจำนะคะ ที่มีผู้ติดตามถึง 1,000 นะคะ ก็สามารถเพิ่มสินค้าเข้ามาขายได้ใน ในลักษณะแบบนี้นะคะ หรือว่าใครที่สมัครแบบ TikTok Shop ก็คือเป็นธุรกิจไปเลยเนี่ย มันก็สามารถเพิ่มเข้ามาได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถึง 1,000 นะคะ ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่ง อันนั้นก็คือเป็นการสมัคร TikTok Shop นะคะ ตัวนี้คือก่อนที่เราจะทำเพิ่มสินค้าเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องไปแปลงให้มันเป็นแบบธุรกิจด้วยนะคะ โอเค นี่คือสำหรับใครที่มีรูปตะกร้าเข้ามาแล้วนะคะ ก็สามารถเพิ่มสินค้าเข้าไปได้นะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูวิธีการหาสินค้าฟรี แล้วก็อาจจะมีการถอนเงินด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ